กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีพี่ๆธรรมบริกรทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนครับ อ่ากลุ่มพวกเรานะครับ กลุ่มสี่เหลี่ยม A นะครับ ก็จะมาให้ความรู้นะครับ เรื่องรู้แต่ละรู้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
รู้แรกนะครับคือรู้เหตุผลนะครับ รู้เหตุผลก็คือการรู้การปฏิบัติหรือรู้หลักการนะครับ จะยกตัวอย่างเช่น การที่เราเข้ามาเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ เราก็ต้องรู้จักกฎเกณฑ์ของทางมหาวิทยาลัย เพื่อที่เราจะได้อยู่ในมหาวิทยาลัยได้ หรือการที่เรามาที่อาสมมาตา เราก็ต้องรู้หลักการปฏิบัติของค่ายอาสมมาตา จะยกตัวอย่างเช่น การเข้าห้องน้ำนะครับ เมื่อเราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็ควรปิดประตูทุกครั้งเพื่อป้องกันเอ่อแมลงหรือสัตว์มีพิษเข้าไปอยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ เมื่อเรารู้เหตุแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ต้องรู้ผลค่ะ รู้ผลก็คือรู้จุดมุ่งหมายในการกระทำนะคะ ก็คือในเมื่อเรากระทำอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องรู้ผลของการกระทำว่าจะเกิดอะไรขึ้น รู้ทิศทางในการกระทำว่าจะเกิดผลอะไรขึ้น ถ้าหากเราไม่รู้ทิศทางในการกระทำหรือว่าการปฏิบัติของเราเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียหายได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือเรามาที่อาสมมาตาใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีจุดมุ่งหมายเพื่อเข้าใจในธรรมะมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นรู้ตนค่ะ รู้ตนนะคะคือการที่เรารู้ว่าตัวเองนะคะมีฐานะมีเพศสภาพมีความถนัดหรือว่ามีความสามารถอย่างไรค่ะ เช่นการที่หนูนะคะรู้ว่าหนูมีเพศสภาพทางกายเป็นผู้หญิงนะคะมีความสามารถในการที่จะออกมาพูดหน้าห้องพูดหน้าชั้นเรียนได้อย่างไม่เคอะเขินค่ะแล้วก็การที่เรารู้ตนในทางที่ถูกต้องนะคะก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาตนได้อย่างถูกต้องเช่นกันค่ะ
ค่ะแล้วก็ก็รู้จักประมาณนะคะก็คือความพอดีค่ะอย่างเช่นนะคะภิกษุรู้จักประมาณการรับและการบริโภคปัจจัยสี่ค่ะถ้าเรารู้จักความพอดีในสิ่งที่เราทำอย่างเช่นจะเป็นการนอนการกินการเล่นการทำงานนะคะทำในเอ่อทำแค่มันอยู่ในช่วงความพอดีอะค่ะผลที่เกิดมามันก็จะดีค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็คือรู้กาลค่ะรู้กาลนะคะก็คือรู้กาลเวลาที่เหมาะสมแล้วก็รู้ว่าการที่เราทำสิ่งต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ว่าระยะเวลาใดที่เราควรทำไม่ควรทำนะคะคือก็คือการที่อ่าอย่างเช่นนะคะการตรงต่อเวลาการทำอะไรให้ทันเวลาใช้เวลาเหมาะสมนะคะเหมือนที่ตอนนี้นะคะพวกเรานำเสนอก็คือมานำเสนอให้ทันเวลาแล้วก็ใช้เวลาเหมาะสมค่ะ
ค่ะสำหรับรู้ชุมชนนะคะก็คือการที่เรารู้ว่า ชุเอ่อสังคมหรือชุมชนนั้นๆเนี่ยเป็นยังไงเมื่อเราเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นๆเนี่ยเราควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไรให้ถูกต้องและเหมาะสมกับชุมชนที่เราเข้าไปอยู่ค่ะอย่างเช่นนะคะอยากจะถามพี่พงษ์ว่าเวลาไปงานศพใช้ใส่ชุดสีอะไรคะ
สีดำค่ะ
ทำไมถึงใส่ใส่ชุดสีดำคะ
เพราะว่าเอ่อ เขาให้ใส่ชุดสีดำกันค่ะเขาไม่ใส่ชุดสีแดงไปหรอกค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เอ่อ มันคือความเหมาะสมค่ะ คือกาลเทศะ
คือความเหมาะสม
ก็คือ ปฏิบัติตามชุมชนและกาลเทศะค่ะ
ค่ะมันคือการที่เราเอ่อรู้ว่าเราควรที่จะแต่งกายให้เหมาะสมอยากเอ่อแล้วก็เป็นการไว้อาลัยให้กับคนที่เสียชีวิตค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะรู้บุคคลนะคะรู้บุคคลในที่นี้ก็คือการที่เรารู้จักอุปนิสัยใจคอของบุคคลรู้ความถนัดความสามารถของแต่ละบุคคลเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตัวต่อบุคคลคนนั้นได้อย่างเหมาะสมอ่าอย่างเช่นเวลาเราทำงานกลุ่มกับเพื่อนใช่ไหมคะเราก็ต้องรู้จักเพื่อนคนนั้นว่าเขามีความถนัดมีความสามารถยังไงเพื่อที่เราจะได้จัดสรรงานแบ่งงานให้ถูกต้องกับความเหมาะสมความสามารถของเขา อย่างเช่นคนที่วาดภาพเก่งเราก็จะให้เขาวาดภาพทำงานศิลปะ ส่วนคนที่มีร่างกายแข็งแรงเราอาจจะให้เขาทำงานที่ค่อนข้างที่จะใช้แรงยกของแบกของแบบนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะคะกลุ่มเราก็คือยกการรู้การมานะคะรู้การก็ สังเกตได้จากการเรียนในห้องเรียนนะคะออมค่ะเวลาเรียนเนี่ยออมมักจะมีคำถามค่ะแต่ว่าออมจะไม่ถามอาจารย์เดี๋ยวนั้นนะคะออมจะรอให้อาจารย์เนี่ยเปิดโอกาสให้ถามแล้วออมจึงจะถามค่ะ
ต่อมานะครับก็จะเป็นรู้ชุมชนนะครับ เราก็ขอยกตัวอย่างคุณศิรินยานะครับ หรือพี่ฟุ้งลิงของเรานะครับผม อ่าอ่าพี่ฟุ้งลิงนะครับเมื่ออ่าเขาต้องเข้าชุมชนนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับเขาก็จะมีการวางตัวที่เหมาะสมนะครับ เช่นนะครับอ่าเขาเข้าในงานที่ต้องเป็นพิธีการนะครับเขาก็จะมีความสุขุมนะครับผมแต่ถ้าเขาไปเป็นอ่าพิธีกรรับเชิญเส้นสันทนาการเขาก็จะมีความเฮฮานะครับผม อ่ากลุ่มสี่เหลี่ยมของเราสี่เหลี่ยม เอ ของเราก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ